สวัสดีนะครับ สวัสดีเป็นจับแฟนคลับปังยุทธสตูดิโอทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโค้ชนะครับ นี่นะครับโค้ชเอ่อของคันโต้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของแผนนะครับ คันโต้นะครับเป็นชาวโปรตุเกสนะครับ แผนก็ สี่สามหนึ่งสอง นะครับ เป็นแผน ที่ผมว่าผมผมชอบนะครับ เป็นสไตล์ possession game นะครับ ต่อบอลสั้น สี่สามหนึ่งสอง นี่ส่วนมากจะเป็นต่อบอลสั้นนะครับ บอลยาวนี่ก็มีนะครับ แต่ว่าน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นการต่อบอลสั้นนะครับ และถ้าเป็น defensive น่าจะเป็น counter attack นะครับ บอลยาวแทนนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในรูปแบบของ สี่สามหนึ่งสอง นะครับ ก็นะครับแผนนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ เพราะว่า เป็นแผนที่พาผมมาถึง rank หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ผมเริ่มเล่นตั้งแต่ เอ่อ เริ่มเล่นตั้งแต่ หนึ่งพัน นะครับ แผนนี้เพราะว่าปกติผมจะใช้แผนนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่ครับ ผมจะไปแผนนี้นะครับ เป็นแผน F สองตัวนะครับ ผมจะใช้เบคแฮมกับเมสซี่นะครับ พาผมขึ้น หนึ่งพัน นะครับ แผนนี้แล้วก็แผนคันโต้ที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับก็ พาผมมาถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ ใครมีนะครับ ลองเล่นได้นะครับ กลางแน่นมากนะครับ แต่ถ้าเจอแผนใช้ปีกนะครับ แต่ผมจะมาพูดท้ายคลิปอีกทีนะครับว่าดีไหมควรหาไหมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์ใดๆอีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เอาที่ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแดงก็ผมจะทำให้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าจับคู่กันเลยนะครับ เอาละครับ เราอยู่ที่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับ แต่ผมจะพูดอีกครั้งนะครับ ตอนท้ายคลิปนะครับว่าควรหาดีไหมนะครับ ก็ตอนนี้เจอกับแรงเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะกดออกหรือเปล่านะ เพราะวันนี้ผมอยู่ในแผนที่ผมถนัดที่สุดนะครับ โอ้จอร์จินโญ่ไม่ฟิตครับ เอาบูโน่ครับมายืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ ครับในตรงกลางเราก็เน้นครับ เราไม่ต้องเน้นก็ได้นะครับ ดี เอ็ม เอฟ แต่ควรที่จะมีไว้สักหนึ่งคนนะครับ นี่นะครับเราจะได้รู้แล้วนะครับ ว่าบุกมันไหมนะครับ เจอดังห้านะครับ ของเลิฟครับ เดี๋ยวไปชมเกมกันเลยครับ
The stadium have been bumper to bumper with traffic.
เอาละฟังก็เป็นคู่แกลูกเล่นก่อนครับ บุกจากซ้ายไปขวานะ
The car parks are full.
ครับมาในชุดโมเดล เสื้อสีแดงของแมนยูเหมือนกับผมนะผมก็บุก
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station,
จากขวาไปซ้ายครับมาในชุด โมเดลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
and we expect every seat To be filled,
เติมเกมมาเขาก็
and an atmosphere of
ดิบาเรียครับทำบอลออกไปนะ
great expectation and excitement.
ครับ เดี๋ยวทุกคนสังเกตเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ว่าบุกมันไหมนะ
This one of the great amphitheatres of the game.
ครับ ตรงกลางแน่นไหมนะครับในจากนี้
You are welcome to it
บอลอยู่ที่ไมเคิลโอเว่น และจังหวะนี้
and indeed to one of the grandest fixtures.
ไปเนอร์ได้ไหมและเดวิสตัวบอลจะรอครับลังเลครับจังหวะ นี้บอลอยู่
Just joining us, we are already underway.
ที่ตีโมเวเนอร์ตบตับเข้ามาให้ลูมินิเก้ ตึงศูนย์นะขึ้นนำ ทันทีครับ
The big names earn their reputations for precisely the reason you've just seen.
จาก คายลูมินิเก้ ครับตั้งแต่เจ็ด นาทีแรกครับของเกม
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
ลูกนี้ครับ เดวิสดูเหมือนจะไปลังเลนะครับ ว่าจะจ่ายไปไหนดีนะ
He's got one, and he looks hungry for more.
ก็โดน แวเนอร์จุกครับ ตบไม้ลูมินิ เก้ยิงนะครับ
An act of charity gratefully received.
เกมนี้สังเกตนะครับว่าเขาใช้หน้าตัว เดียวนะครับ
Well, that has certainly made things interesting.
ก็เจาะผมไม่เข้าครับผมบอกเลย แล้วเขา
Forward it goes.
ไปเน้นเกมรับด้วย จังหวะนี้รับหน้า
Good offside that time.
เขาไปเน้นเกมรับด้วยเขาไปใช้หลังง่าย ก็บุกผมไม่เข้าผมบอกเลยบุกผมยากครับ นอกจากว่าลูกวางยาวจริงๆนะแบบว่าผมบุกขึ้นไปหมดแล้วก็ก็วางยาวกลับมาไอ้นี่มันหลุดอยู่แล้วครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ
Di Maria.
การใช้แผนสี่สามหนึ่งสองก็
Pogba.
มีจุดเสียอย่างนี้แหละครับ
Tried to play it through.
จากนี้ตัดบอลได้ครับบอลอยู่ที่เบค
Well, Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was, was appreciated.
แฮมจ่ายขึ้นหน้ามาที่ ตีโมเวเนอร์ครับ บอลอยู่ที่ลูมิเก้ย้อนกลับไปที่ตอนนี้ <laughs> ต่อต่อไวเกินครับจากนี้เขาแยกบอลไปได้ครับบอลอยู่ที่ดิบาเรียจ่ายสั้นๆให้ที่เทนอลิสเดอร์โน
Pogba.
จังหวะนี้ไวเนอร์ไปปั๊มมาจากบ็อกบาได้ครับบ็อกบานี่ผมขอพูดหน่อยนะครับบ็อกบานี่ตอนเกม แมนยูกับอตาลันตาผมว่าช้านะครับ
There's a long ball.
ช้า ช้าผมว่าช้า
Shape too heavy.
ไปหน่อยนะครับ
Keeper can pick that up.
เอาครับ อย่า
Hakimi.
อย่านอกเรื่องเยอะครับไปชมเกมครับจังหวะนี้มันอยู่ที่โบโน่ครับ
Bruno Fernandes. And it's Messi.
เมสซี่จ่ายไปลูกนี้แล้ว แวเนอร์จะเตะ
It's a glance at goal.
หลบ แวเนอร์ครับ พยายามจะ แตะหลบนะครับ
And it's played forward. Oh, well into... The referee's awarded a free kick.
ดูครับไม่ หลุดแล้วครับผมบอกเลย หลุดยากไอ้น้องเอาลูกนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ล้ำหน้านะครับ ผมนึกว่าล้ำหน้า ลูกนี้ดูเหมือนจะวิลลี่ฟาวน่าครับ ไปยกเท้าสูงใส่ฮาเลนนะครับฟาวไป ตอนนี้ขอเล่นบันเลย
Played back in.
ตอนนี้ ไปกักกัน
Oh, shot a chance!
ระหว่างเมสซี่กับเดวิดก็ไปกักกันเมื่อกี้
Bruno Fernandes.
เกือบโดนตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งครับ และจังหวะนี้ ดูเหมือนไมเคิลโอเว่นมาอีกแล้วครับ
Ball, who's going to get there?
ไมเคิลโอเว่นหลุดมาแล้วครับ ไมเคิลโอเว่นเจ๊งไม่ผ่าน เด เค อาร์ ครับ เด เค อาร์ นี่ผมบอกเลยโคตร
Bruno Fernandes plays it forward.
แบกครับทั้งทีมผมและชีวิตจริงครับ เอาแล้วครับจับกลับสู่เกมครับดิบาเรียครับ
Di Maria tries to get it forward quickly.
จ่ายออกมาให้อา ร์เลน โอเว่นผมบอก แล้วเจาะผม
Should have been in, just needed a better final ball.
ยากนุ่ม ตอนนี้ต่อสั้นๆมาที่เมส
Ah, quality deserted them when they really needed it.
ซี่ แวเนอร์ครับแล้วบอลจะมาเข้าทางในจังหวะนี้ แวเนอร์ไปเสียบครับจังหวะนี้หืม
It's a loose ball.
Cuts it out.
จะเอา fake shot เอาโชว์ใช่ไหมเอาได้โชว์ได้แล้วตอนนี้ตัดบอลกลับไปครับอาโนโชว์ใช่ไหมโชว์ใช่ไหมในจังหวะนี้จ่ายไปที่ลูมินิเก้ยิงกันเลย
They've scored!
สองประตูต่อศูนย์ครับโชว์ใช่ไหม โชว์ใช่ไหม
Two to the good! They have breathing space!
โดนไปดี ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจ
It has they said, an absolute gift.
นะครับว่าทำไม ลูมินิเก้ถึงหัวลานนะครับ
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
เออผม ไป ปรับกราฟิกให้มันต่ำสุดนะครับ เวลาผมอัดคลิปผมก็จะปรับกราฟิกให้มันต่ำสุดนะ เพราะว่าผม
So the lead now is two.
ต้องอัดคลิปใช่ไหม
Well, that second goal has given them
เพราะโทรศัพท์มันรับภาระหนัก เกินไปนะครับ
so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out,
ก็เลยปรับเป็น ภาพต่ำสุดไป นะครับ เอาละตอนนี้ มาอยู่ที่บูโน่
surely.
และโอเว่นมาปั๊มไปไม่ได้ครับจังหวะนี้เอารับสวนขึ้นมาแล้วแล้วลูมินิเก้พลิกหลบครับจังหวะนี้และติโมแวนเนอร์ยิงเลยโอ้โหโอ้โหนึกว่าเทรี่องรีมาเองครับลูกนี้ สุดๆครับสุดๆดูครับ
Disappearing out of sight.
จริงแบบ ไม่ต้องเห็นประตูครับเพราะมีกองหลังเขามาบังอยู่นะ
No space, no problem.
ก็จะหลังห้าใช่ไหม
You just cannot stop him.
โอ้โหแวนเนอร์ ยิงลูกนี้ครับ
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's found the scoring position when it didn't see him on.
นึกว่าเทรี่อง รีครับ ตอนนี้จ่ายมาก็ไม่ได้ กินหมดหรอกครับเพราะกลางพี่แน่นน้อง
It's really crafty business, that. And there's the end of the first half.
ก็ครึ่งแรกครับจบด้วย สกอร์สาม
As easy as one, two, three.
ประตูต่อ ศูนย์นะครับผมก็มีโอกาส
Really has been that straightforward.
ยิงสามครั้งเข้ากรอบสามครั้งครับ ฝั่งเขามีโอกาส
Through the match, but very little to suggest that much will change
ยิงสองครั้งเข้า กรอบหนึ่งครั้งนะครับ นะครับสังเกตนะว่าเขาจะไม่ค่อยได้บุกผมนะเพราะว่า
in the second half. This looks well and truly sewn up already, Peter, but please
กลางผมค่อน ข้างแน่นครับ ไม่เปลี่ยนครับใช้เป็น
feel free to forget what I've just said.
ทีม ชุดเดิมครับ
It is a spectacular turnaround. Really has been an astonishing game, peppered with goals.
เอาละเกมใน ครึ่งหลังเริ่มครับฝั่งผมเป็น
Cannot help feeling that the second half will supply more.
คู่เกมเลือกเล่นบ้างครับ ลูมินิเกตแทงไปเลยลูกตี
Just back from your break, there is very little the resumption of the second half.
กองหลัง เขาเป็นไอคอน ของโรม่านะครับ มาถึงฮาแลนด์ครับตอนนี้ดูไหมทุกคนเห็นกองกลางผมไหมกองกลางผมจะลงมาดับต่ำหมดเลยนะครับ
Davis.
ก็ ไม่มีปัญหานะครับ
Ball is over the line.
ลูกสวนนะครับ ก็ต่อบอลขึ้นไปเรื่อยๆจ่าใจร้อนนะครับ เห็นไหมครับบอกแล้วกลางพี่แน่นครับ แต่ถ้าน้องออกปีกมาพี่ก็มีโอกาสแพ้สูงครับ เพราะแผนนี้มันจะไปกระจุกอยู่ตรงกลางนะครับ
Messi battles to win it back.
มัน มันแบบไม่
Belts one.
ไปออกปีกนะครับ ถ้าเจอสี่หนึ่งสองสามก็สู้ยากหน่อยครับ แต่ถ้าคนมีฝีมือก็สู้ง่ายครับ เอาเลยไปแค่ไม่เอาบอลจังหวะนี้ ครับ
Di Maria.
มันอยู่ที่ดิบาเดียครับ ใส่ชุดแมนยูเหรอ
Alexander-Arnold.
ดิบาเดียอีกครั้งครับพอบอกบาบอกบาอะไรที่ไมเคิลโอเว่น
Shot! Keeper's not concerned by that.
จริงลูกนี้ถัก เสาไปนิดเดียวครับ
Manchester United are showing good urgency, but they have to place more emphasis on service into the box.
เป็นลูกตั้งเตะจากเดเกะ
Hoists it forward.
ปัดออกไปที่เดวิสครับ
Beckham.
เบคแฮม
Well, already game, set and match, or so it feels.
นี่ครับตับชิง ครับจังหวะนี้ ปอแปะปอแปะครับจังหวะนี้ได้ตอกส้นมาให้ลูมินิเก้ยิงเลย
Chance!
กดเต็ม แรงไปหน่อยครับบอลข้ามกัน
Oh, that is an awful miss.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
เป็นเล่นเตะ กับ เป็นลูกตั้งเตะจาก ดานาดูมานะครับโอ้โหพูด ขอไปครับขอไป นี่ครับเห็นไหมครับเบคแคมจะลงมาซ้อนครับเพราะว่าเบคแคมตอนนี้ผมไม่ให้ดันสูงนะตอนนี้ผม
Hakimi.
ใช้เล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะเพราะว่าจอร์จินโญ่ไม่ฟิตนะครับแมนปักติเวราจะรับภาระหนักเกินไปนะครับ
Beckham. Vieira.
แบบนั้นมันจะ รั่วได้ง่ายนะครับก็เลยปรับไปแคมนะปกติจะมีจอร์จินโญ่มา
Werner has a pop!
ช่วยแบ่งเบาภาระ
And he should have made it four.
เอ่อปาติเว รานะครับ
All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
ลูกนี้ครับดูครับ ลูเมนิเก้ครับจ่ายมาได้ไงไม่รู้ครับยิงไปก็ ติดบล็อกครับตีโมไวเนอร์ เป็นลูกเตะมุมครับต้องใช้คนนี้นะครับที่เป็นบุตรสุดหล่อเดวิดเบคแฮม เปิดเข้าไปโค้ง โค้ง ไม่เจอใครแล้วลูเมนิเก้จะมันจะไปแตะได้ตอกส้นกับไม้
Good ball, it's found its target.
ปาติเวร่าจ่ายต่อไปที่ ไม่ถึงไว้นะครับ ติดเควินเดอะบอย
Owen.
ไมเคิลโอเว่นครับ
Bruno. Yeah, he's fouled him there.
ตอนนี้บูโน่เฟร์นันเดสครับจะไม่ให้ส่วนนะครับตัดฟาวล์และจังหวะนี้เขาเล่นเร็วเลยครับโอ้โหพักไม่ทันนะครับใส่รายละเอียดไม่ได้เลย
Davis.
จังหวะนี้โอเว่นลองยิงก็ฉลับ
Try from distance.
เดวิดเมสซี่ได้ครับบอลก็เลย ไม่แรงครับดิแกก็ออกมาตะคุบบอลได้ครับ
Hakimi.
บูโน่เฟร์นันเดสครับ
Vieira.
ปฏิเวรา เมสซี่ มามาถึงแวนเนอร์ครับ
Werner.
จ่ายกับที่เมสซี่ครับ
Messi.
จ่ายไปที่ลูมินิเก้ซัดเต็มข้อลูกนี้โอ้โห
This could spell Taken with
ลูมินิเก้แฮตทริกครับ
They are well
ร่างหัวล้านครับ ลูกนี้ครับซัด
just so calm under pressure.
เข้าวง ครับดอนนารุม่าก็หมด เซตเซฟครับ
This fella's as slippery as an eel the way he freed himself to score.
อ้าว
I mean, for that defence, it was a case of now you've got him.
แต่ผมขอตัดไป
It's contribution from one player.
เลยดีกว่านะครับเพราะว่า
He's been just about unplayable.
ผมรู้แล้วว่าเขา จะมาว่าไหนครับก็คือ
Irresistible force today.
เอ่อกดออกนะครับกดโมคะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนี่ครับอืมแต่ผมจะตัดไปเลยแล้วกัน โอเคครับเรายังชนะอยู่นะครับ ก็เป็นชัยชนะที่สวยหรูครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสาระนะครับก็ทุกคนก็ได้เห็นในเกมไปแล้วเมื่อกี้นะครับถล่มยับนะครับถล่มจนกดออกครับ ก็นะครับแผงคันต้นนะครับก็ ใครที่มีนะครับก็เอามาใช้นะครับผมว่าดีนะครับถ้าใครถนัดสี่สามหนึ่งสองนะครับแต่ส่วนมากก็จะไปฮิตแผน ของเดอชองนะครับแต่ผมจะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับแผนของเดอชองนะครับแต่แผนนี้ผมถนัดกว่านะครับของเดอชองนะครับ ก็แผนนี้นะครับตรงกลางน่ะเจาะยากนะครับ เป็นแผนที่เจาะยากมากนะครับตรงกลาง แต่ถ้าเจอแผนที่มีปีกนะครับ ก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีนักเตะนะครับ ออกไปด้านข้างเพื่อไปดักปีกเขานะครับ กองกลางเราจะอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเขาเจาะตรงกลางอะเขาพลาดนะครับเขาเจอแผนนี้อะนี่นะครับ ก็คือจุดอ่อนจุดแข็งนะครับของขั้นต้นนะครับ แต่โดยรวมนะครับ ผมชอบนะครับ ผมชอบส่วนตัวนะแผนนี้ผมใช้มันตั้งแต่ ไม่รู้ต้นภาคหรือกลางภาคอะแต่ผมซื้อมานะ แล้วก็ผมก็ใช้มาตั้งแต่นั้นเลยครับ ก็พาผมขึ้นพันสองมาปัจจุบันนี้นะครับ ก็ไม่รู้ดีไม่ดีนะครับ อยู่ที่ทุกคนตัดสินใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ใครอยากได้คอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกัน